안녕하세요.
องบักอะไรโอองบักองบักมวยไทยมวยไทย
옹박.
เออ
무에타이.
เออ
요거, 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 요거.
그래요. <laughs> 네, 사장님 ที่นี่ที่ร้านซียูนะครับเขาบอกว่ามวยไทยชัว
무에타이 옹박 나 봤어.
옹박, 옹박
이 다 봤어.
เออ
영화, 무비.
เด้เราทักทายผมตลอดไม่ยินว่ากอดเท่าเอ้ย감사합니다.
감사합니다.
เอออยู่ไดมวยไทยนี่ดังไกลกว่าเกาหลีเด้อพี่น้องเด้อว่ามากอดเฮานะโอ้มวยไทยมวยไทยจังซี่เลยว่าซั่นนะครับมากอดมากอดแล้วผู้หนึงมาจับมือเจ้าของร้านนี่เพิ่นว่าผมเป็นยูทูบเบอร์แล้วจำผมได้เนาะมาจับมือเฮาอู้บ่เห็นด่วนแล้วว่าซั่นเป็นได้มวยไทยบ่มันธรรมดาเด้อพี่น้องเด้ออันนี้เฮาบ่ได้กล่าวถึงอันแบบอื่นนะพี่น้องเด้ออันนี้เว้าเรื่องมวยไทยว่าเขารู้จักองค์บากนะครับผมเอาหาซื้อของจักหน่อยก่อนมาเขามาร้านซียูนะครับ